สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมารีวิว revoltech Assembleborg Jarknoid Zain วันนี้เราก็มาอยู่กับของเล่นในไลน์ revoltech นะฮะ ซึ่งอันนี้ผมคิดว่าน่าจะเป็นตัวที่ไม่ค่อยมีใครเคยเห็นหรือว่าพูดถึงกันสักเท่าไหร่นะฮะ มันคือ Assembleborg นั่นเองนะฮะ ซึ่ง Assembleborg เนี่ยจะเป็น Original Series ของทาง revoltech เองเลยนะครับ จะเป็นของเล่นที่ไม่ได้อิงจากเนื้อเรื่องไหนเลยนะฮะ ก็จะถูกดีไซน์ออกมาเป็นของเล่นในซีรีส์ Assembleborg เนี่ยโดยเฉพาะครับ ซึ่งตัวนี้นะครับก็จะเป็น Assembleborg Code 007 Jarknoid Zain นะครับ ซึ่งก็อย่างที่เห็นนะครับว่าอันนี้ก็จะเป็นตัวที่ 7 ของลายนี้นะฮะ จริงๆแล้วเขาจะออกมาแล้วหลายตัวมากเลยนะฮะจนถึงปัจจุบันนี้ แต่จะว่าไปแล้วก็เงียบไปเลยนะฮะ ตั้งแต่ช่วงปี 2020 ก็ออกน้อยลง แล้วก็สำหรับในปี 2021 นี้ลายนี้ก็หายไปเลยนะฮะ ก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่า revoltech เขาจะจบ Assembleborg นี้ลงแค่นี้หรือเปล่านะฮะสำหรับแพ็กเกจนะครับก็จะมาในแพ็คแบบนี้นะฮะ ซึ่งถือว่าค่อนข้างแปลกนะครับ เพราะว่าของเล่นญี่ปุ่นส่วนมากจะไม่ค่อยแพ็คมาในแพ็กเกจแบบนี้เท่าไหร่ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะครับ ตรงนี้เขาก็จะมี line up นะฮะว่าจะมีเบอร์ 005 006 จะเป็นอะไรนะฮะ โดยเมื่อก่อนที่เขาออกมานะฮะ ออกมาเป็นสไตล์คล้ายๆกับของเล่นฝรั่งนะครับ นั่นก็คือจะออกมาเป็น wave นะฮะ ซึ่งใน wave นี้ก็จะประกอบไปด้วย 4 ตัวนี้นะฮะ ก็จะเป็น character ตัวร้ายในซีรีส์ Assembleborg นี้นะฮะ ซึ่งตรงนี้ก็จะมีบอกว่า Assembleborg นี่คืออะไร แล้วก็จะมี story เรื่องย่อให้อ่านกันนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็น Let's Assemble ก็คือตามชื่อนะฮะ Assembleborg เนี่ยคอนเซปต์ของเขาก็คือสามารถถอดประกอบรวมร่างอะไรได้ตามจินตนาการเลยนะฮะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะครับ มาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าครับว่าจะเป็นยังไงนะฮะ เมื่อแกะออกมาแล้วก็จะมีหน้าตาเป็นแบบนี้นะฮะ รอบๆก็จะเป็นประมาณนี้นะฮะ ก็ไม่ได้มีอะไรมากนะครับ ก็จะสีแดงทั้งตัวเลยนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นข้อเสียของ revoltech สมัยก่อนนะฮะ ที่จะไม่สามารถจัดท่าให้แบบยืนตรงๆได้นะฮะ เราต้องจัด balance ดีๆนะฮะ เนื่องจาก revoltech Joint สมัยก่อนเนี่ยเฟืองมันยังไม่ได้ถี่เท่าสมัยนี้นะฮะทำให้มันจำกัดองศาในการ action นะฮะ เดี๋ยวลองไปดูรายละเอียดใกล้ๆพร้อมกับจุดขยับกันเลยครับ เริ่มมาที่ส่วนหัวนะครับ ดีไซน์ตรงส่วนหัวเนี่ยผมค่อนข้างชอบเลยนะฮะ จะเห็นว่าข้างในที่เป็น clear part เนี่ยจะมีทรงเป็นหัวกะโหลกอยู่นะฮะ แล้วก็ตรงขีดที่หน้าเนี่ยมันจะเป็นมือนะครับที่เอามาจับหน้าดีไซน์เนี่ยค่อนข้างจะดีเลยนะฮะ ด้านหลังหัวก็จะเป็นแบบนี้ฮะ แล้วกิมมิคอีกอย่างหนึ่งของ Assembleborg นี่นะฮะก็คือสามารถถอดหัวออกมาได้แบบนี้นะฮะ แล้วก็จะมีหัวด้านในอยู่แบบนี้นะฮะ เราสามารถเอาพวกหัวของตัวอื่นๆมาถอดเปลี่ยนได้นะฮะ ส่วนจุดขยับช่วงคอนะครับก็จะเป็น revoltech Joint แบบนี้นะฮะ ก็จะเงยขึ้นได้ ก้มได้ประมาณนี้นะฮะ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้นะฮะ ในส่วนของหน้าอกนะครับ อันนี้ก็จะเป็น part สีเงินแบบนี้นะฮะ ซึ่งก็จะมีกิมมิคในการสามารถถอด part เกราะหน้าอกนี่ออกมาได้นะฮะ แบบนี้นะฮะ พอถอดออกมาแล้วนะครับ ข้างในก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ จะเห็นว่าเขาจะลง detail เป็นเส้นแบบนี้ไว้ด้วยนะฮะ ก็จะประมาณนี้ฮะ ซึ่งเราก็สามารถนำเกราะอกของตัวอื่นเนี่ยมาสลับเปลี่ยนเล่นกันได้ด้วยนะฮะสำหรับจุดขยับช่วงแขนนะฮะก็เป็น revoltech Joint เหมือนกันนะครับ ยกขึ้นได้ ขนาดนี้นะฮะ แล้วก็ไปข้างหน้าได้ ไปข้างหลังได้แบบนี้ค่อนข้างจะอิสระนะครับ ข้อดีของ revoltech Joint ในสมัยก่อนนะฮะ ก็คือมันจะเป็นเฟืองที่ขยับแล้วมันจะมีเสียงแบบนี้นะฮะ มาทำให้ข้อต่อเนี่ยไม่มีวันหลวมครับ แต่ข้อเสียเนี่ยมันก็คือค่อนข้างที่จะจำกัดองศาในการขยับนะครับ อย่างเช่นเรายกขึ้นไปเนี่ยประมาณนี้ใช่ไหมถ้าเกิดว่าเราอยากจะให้แขนแบบลงมาแค่นิดเดียวเนี่ยมันไม่ได้ฮะ มันจะต้องลงไปตามจังหวะเฟืองของมันอย่างเงี้ย หลายๆคนก็บอกนะครับว่า Revoltech เนี่ยเป็นลายวัดใจครับ ถ้าเกิดใครชอบก็จะชอบไปเลยนะ ถ้าเกิดใครไม่ชอบก็จะเกลียดไปเลยนะฮะ ผมก็พอจะเข้าใจอยู่ตรงช่วงแขนนะครับ สามารถงอได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็หมุนซ้ายหมุนขวาได้แบบนี้นะฮะ ช่วงข้อมือก็เป็น Revoltech Joint เหมือนกันนะครับ สามารถขยับได้แบบนี้ แล้วก็หมุนได้ 360 องศา สำหรับด้านหลังก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ ก็จะมี detail ของกล้ามเนื้ออยู่ ช่วงลำตัวนะครับ ก็จะเป็น Revoltech Joint อันใหญ่แบบนี้เลยนะครับ ก็จะสามารถก้มลงได้ขนาดนี้ แล้วก็เงยขึ้นได้เต็มที่เลยนะฮะ ช่วงต้นขานะครับ ก็จะสามารถยกขึ้นได้ถึงขนาดนี้ แล้วก็ไปข้างหลังได้ถึงขนาดนี้นะครับ ช่วงหัวเข่าสามารถงอได้ถึงขนาดนี้นะฮะ ส่วนช่วงข้อเท้าก็สามารถยกขึ้นได้ แล้วก็เอาลงได้ แล้วก็หมุนไปซ้ายไปขวาได้แบบนี้นะฮะ ส่วนปลายเท้าก็ขยับไม่ได้อย่างที่เห็นนะฮะ ซึ่งนอกจากกิมมิคในการถอด part หน้าอกกับถอดหัวได้เนี่ยนะฮะ จริงๆแล้วคือเราสามารถถอดออกได้ทั้งตัวเลยนะฮะ ตรงจุดที่เป็น part ที่ต่อกับ Revoltech Joint แบบนี้นะครับ เราสามารถถอดดึงออกมาเพื่อเปลี่ยน part เอาไปรวมร่างกับตัวอื่น อะไรแบบนี้ได้หมดเลยนะฮะ ซึ่งเป็นจุดขายของลายนี้นะฮะ ก็จะทำให้แบบเราเล่นได้สนุกขึ้นนะ ถ้าเกิดเรามีหลายตัว เทียบขนาดกับ robot ทามาชิกันดั้มก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ตัวก็จะสูงกว่ากันดั้มมานิดนึงนะฮะ เทียบส่วนสูงกับพวก Revoltech Assembleborg ด้วยกันก็จะอยู่ที่ประมาณนี้นะฮะ ไซส์ก็จะพอๆกันทั้ง 3 ตัวเลยนะครับ จริงๆผมก็อยากจะเอามาเทียบมากกว่านี้นะฮะ แต่ว่ามีเก็บอยู่แค่ 3 ตัวนี้นะครับ เพราะว่าลายนี้มันไม่ค่อยเข้าไทยนะครับ ไม่ค่อยมีใครเอามาขาย แล้วก็ที่เอามาขายก็ขายราคาแพงๆนะครับ ใครที่มีโอกาสได้ไปญี่ปุ่นนะครับ ก็ลองไปหาดูนะฮะ ที่ตึก Revoltech ที่อากิฮาบาระมีขายเยอะมากเลยนะฮะ เอาไว้ถ้าเกิดว่ามีโอกาสที่วันหนึ่งญี่ปุ่นเขาเปิดประเทศแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปทัวร์นะฮะสำหรับของที่ให้มานะครับ ก็จะมีมือแบ 1 คู่ มือจับอาวุธ 1 คู่ มือจับอาวุธอีกแบบ 1 ข้าง มือกลาง 1 ข้าง bonus part 3 ชิ้น ซึ่ง bonus part นี้นะครับ ก็จะมีมาให้กับ Assembleborg ทุกตัวนะฮะ ความเจ๋งของมันก็คือเราสามารถเอาพวกนี้มา custom เป็น Assembleborg ตามที่เราแบบต้องการได้นะฮะ ปืนยาว 1 กระบอก ซึ่งอันนี้เป็นจุดที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งนะครับ นั่นก็คือดีไซน์ของอาวุธพวก Assembleborg เนี่ยมันเท่มาก ถึงมันจะลงสีเดียวมาหมดเลยก็เถอะนะครับ ปืนแบบติดมีด ขวาน ดาบ สนับมือ ปืนสั้น แล้วก็ part เอาไว้สำหรับเชื่อมพวกอาวุธพวกนี้เข้าด้วยกันนะฮะ จุดที่เจ๋งอีกอย่างหนึ่งเลยของพวก Assembleborg นะฮะ นั่นก็คือเขาจะให้อันนี้มาฮะ มันคือพวก Revoltech Joint นะครับ ขนาดต่างๆนะฮะ เอาไว้ใช้สำหรับ custom ตามที่เราจินตนาการนะฮะ แต่นอกจากเราจะไปใช้ custom Assembleborg ตามที่เราจินตนาการแล้วนะครับ พวกนี้เรายังสามารถเก็บไว้เป็นอะไหล่ให้กับ Action Figure ตัวอื่นได้อีกด้วยนะฮะ ถ้าเกิดว่าใครตามหาอยู่ผมก็แนะนำนะครับ เพราะว่าพวกจอยที่ขายแยกนี่มันราคาค่อนข้างแพงนะฮะ อันนี้ก็ เราได้ตัว figure ด้วยแล้วก็ได้จอยมาด้วยนะฮะลองให้ถืออาวุธดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะออกมาค่อนข้างเท่อยู่เหมือนกันนะครับถึงแม้ว่าทั้งตัวเนี่ยมันจะดีไซน์ค่อนข้างจะ simple นะฮะเป็นแค่สีแดงใสทั้งตัวแบบนี้นะฮะแต่ว่าก็ออกมาให้อารมณ์เหมือนแบบไซบอร์กชีวะจักรกลอะไรประมาณนั้นนะฮะอันนี้ผมก็เอา bonus part นะฮะมาต่อเป็นแขนกลข้างนึงแล้วก็ต่อให้เป็นปืนอีกข้างนึงนะฮะซึ่งไอ้ bonus part เนี่ยมันไม่ได้มีระบุไว้นะครับว่าอะไรคืออะไรนะครับคือเราสามารถเอามาประกอบได้ตามจินตนาการเราได้หมดเลยนะจะเป็นแขนกลเป็นอะไรอย่างอื่นก็ได้นะครับแล้วแต่เราคิดได้เลยอันนี้ก็ pose ไปเป็นท่าประมาณว่ากำลังสู้กันอยู่นะฮะระหว่าง Assembleborg Baron กับ Jarknoid Zain นะฮะก็ดูหน้าตาก็น่าจะรู้นะครับว่า2ตัวนี้อยู่คนละฝั่งกันนะฮะอันนี้ก็ pose ไว้เป็นท่าการประดาบกันระหว่างบารอนกับไซนะครับก็ได้ประมาณนี้นะออกมาเท่อยู่เหมือนกันนะครับผมชอบการดีไซน์ของอาวุธของเขานะมันค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์เฉพาะตัวสูงมากเลยนะฮะลองเปลี่ยนให้มาถือขวานดูบ้างก็จะได้แบบนี้นะฮะดูโหดขึ้นมามากๆเลยนะฮะด้วยดีไซน์ของอาวุธที่เขาดีไซน์มาแล้วก็ด้วยดีไซน์ของหน้าตาด้วยนะครับลองเอาพวก part ที่ผมมีมา custom ดูก็จะได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็ไม่มีแผนอะไรนะครับก็คือนั่งประกอบไปเรื่อยๆนะครับว่าแบบไหนที่มันจะเหมาะบ้างนะฮะก็ออกมาได้ประมาณนี้นะครับดูเหมือนแบบว่าแข็งแกร่งขึ้นไหมฮะมีปีกข้างหลังแล้วก็แขนกลอีกสองข้างเพิ่มขึ้นมานะฮะลองโพสท่าเหมือนกำลังจะยิงธนูอยู่ก็จะได้ประมาณนี้นะฮะอันนี้ออกมาค่อนข้างจะเท่นะครับดูแข็งแกร่งขึ้นจากเมื่อกี้ขึ้นมาเยอะเลยนะฮะจากที่แบบตอนแรกดูดีไซน์ค่อนข้างจะเหมือนลูกกระจอกนะฮะเป็นไงกันบ้างครับสำหรับ revoltech Assembleborg Jarknoid Zain ตัวนี้นะครับสำหรับผมแล้วนะครับผมก็รู้สึกว่าลายนี้มันค่อนข้างจะมีเสน่ห์แล้วก็มีเอกลักษณ์ในเรื่องของด้านการดีไซน์นะครับมันก็เลยทำให้ผมชอบนะครับแต่ก็ไม่ได้มีเก็บเยอะนะครับเพราะว่าในไทยมันค่อนข้างจะหายากแล้วก็เรื่องการเล่นเนี่ยนะครับที่เราสามารถเอาพวก part ต่างๆมา custom เป็นตัวนู้นตัวนี้ได้ตามจินตนาการของเราเลยนะฮะอันนี้ก็เป็นอีกจุดหนึ่งที่ทำให้ลายนี้เล่นค่อนข้างสนุกนะครับซึ่งถ้าใครสนใจนะครับก็อาจจะต้องไปหาตามกลุ่มมือสองหรือว่าถ้ามีโอกาสได้ไปที่ญี่ปุ่นก็ลองไปหาดูนะครับหาที่ญี่ปุ่นจะง่ายกว่านะฮะที่ไทยไม่ค่อยมีคนเล่นเท่าไหร่นะฮะเท่าที่ผมทราบยิ่งพวกตัวที่เป็นหุ่นยนต์เป็นยานเป็นมอเตอร์ไซค์นะครับดีไซน์ก็ทำออกมาได้เท่มากเลยนะครับถ้าเกิดใครชอบดีไซน์อะไรประมาณนี้ก็ลองไปหาเล่นดูแล้วกันนะฮะสำหรับคะแนนนะผมก็จะขอให้ไปที่ 7 เต็ม 10 ครับ จุดที่หักไปนะฮะก็จะเป็นเรื่องของ revoltech Joint นี่แหละฮะที่มันทำให้แบบค่อนข้างจะเล่น action อะไรลำบากนิดนึงนะฮะเนื่องจากอย่างที่บอกว่าองศาของเฟืองมันยังไม่ค่อยถี่เท่าสมัยนี้นะฮะแต่อันนี้ก็ด้วยว่ามันเป็นงานยุคแรกๆของ revoltech ด้วยนะฮะเขายังไม่ได้พัฒนาให้เฟืองมันถี่เท่าสมัยนี้นะฮะทำให้เวลาขยับเนี่ยมันจะมีพวกเสียงแก๊กๆๆแล้วก็ปรับองศาได้ไม่อิสระเท่าไหร่นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยกว่าจะจับมายืนได้นี่นะครับก็ลำบากอยู่เหมือนกันนะฮะถ่ายไปหลาย take นะฮะสำหรับรีวิววันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ ใครมีความคิดเห็นอะไรเกี่ยวกับตัว revoltech Assembleborg Jarknoid Zain ตัวนี้ทั้งเรื่องแบบดีไซน์หรือว่าจะเกี่ยวกับ line Assembleborg ของ revoltech อันนี้ หรือว่าอยากติชมรายการก็สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้เต็มที่เลยนะครับ แล้วสำหรับใครที่รับชมมาถึงตอนนี้นะครับผมก็ต้องขอขอบคุณมากๆเลยนะครับ แล้วถ้าดูคลิปนี้จบแล้วชอบก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็กดแชร์ไปให้เพื่อนๆพ่อแม่พี่น้องได้รับชมกันด้วยนะฮะส่วนครั้งหน้าจะเป็นอะไรก็อย่าลืมกดติดตามกันไว้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอลาไปก่อน เจอกันใหม่เสาร์หน้าขอบคุณทุกท่านที่รับชมครับสวัสดีครับ